เป็นไผ่ที่พาไปเบิ้งพี่น้องแถวบ้านตุข่อยเด้อค่ะพี่น้องแถวบ้านตุข่อยตอนแรงๆนี่เพิ่นพากันเฮ็ดหยังพี่น้อง ไปทางไหนกันเบิดเนาะพี่น้องแถวนี้ สวัสดีพี่น้องวุ้ยวันนี้ยูทูบเบอร์มาหาคลิปแถวนี้เด้อจ้า มันมีคนถ่ายคลิปเลยหายหมดเกลี้ยงตับบรรยากาศพี่น้อง ป้องปลายมีหลอดมาหรือยัง <laughs> มาแล้วไปใส่ใส่มาเรียกคนเขายอดไล่เห็นในเร็ว
โอ้เป็นหยังอ่ะ
เออ
ชมเจ
เออเอาลองเพลงลองเพลงไก่ตาฟางเร็วจักสองทอน
มีเสียงไหมเจ
นี่เอาลอง
ร้องบ่เสียงดีวะ
<laughs> ลองเราก็แล้วแต่เจ้าเรา
เมื่อรักของเราต้องจบทั้งนี้ละพอละ
<laughs> เขาก็ไม่มาดูเราเหมือนเดิม <laughs> โอ้ยนะโอ้ยนะเนาะเนาะเนาะน้องเนาะเนาะน้องเนาะหุ่นเด้ คักอยู่ดอก วิถีชีวิตคนอีสานบ้านตุกค่อยก็อย่างนี้แหละพี่น้องอย่าถือสาตุกค่อยเด้อ <laughs> ตุกค่อยก็เล่นคลิปแบบปัญญาป่วงๆนี่แหละเดินหายอดวิวไปเรื่อยๆตามอากาศ แบบเป็นกันเองไปดูครัวมอนิโมแถวนี้ดีกว่า พี่น้อง พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย <laughs> ยังยังชีวิตอยู่ติพี่น้องได้ยินข่าว ได้ยังกินเลี้ยงไงทัน ในเพจ
อันนี้เป็นเรื่องของเขาดูบ่ทันมี บอกกันกับอีบึงเนาะ ถ้าฝนตกกูพากูไปไต่คืนนี้นะเออเออเออมันยังเขียวขนาด
อึ้งมันเป็นโตยังไงโดนนี่ข่อยยังบ่ทันเห็นเลย อึ้งพี่น้องไทยบ้านตรงนี้มันเป็นโตยังไง เอออึ้งอ่าง ฝนบ่ตกจักกะเทียสิไปไต่อึ้งอ่างพี่น้องบ้านตุข่อยคือบ่เนาะไม่ใช่หลอดเพิ่นบ้านนั่นไทยกรุงเทพฯเพิ่นสิไปไต่อึ้งไม่ใช่หลอด ไปน้ำเพิ่นบ่ ไปน้ำเพิ่นบ่คุณยายหลอด ยายหลอดบ่ได้ยินดอกจ้า ไปบ่น้องที แต่น้องทีก็บอกว่าบ่เคยเห็นดอกจ้าพี่น้องเคยเห็นอึ่งบ่จ้าเอาไม่แม่ตุข่อยเลยเด้อมื้ออื่นเด้อ พี่น้องตุข่อยบ่ฮู้เรียงเลยค่ะ อึ่งเป็นตัวยังไงไปยายบอลไม่ทำอึ่งสิบ่อึ่งแหกติเนาะ <laughs> แต่ขนาดอยู่ยังซื่อๆกับแขนหักค่ะไปจับอึ่งสิบ่หัวสักตาย <laughs> ติ คุณแม่อย่าไปหาอย่าเด้อปล่อยมันไปตามธรรมชาติ
น้ำแข็งห้าบาท
เอาน้ำแข็งห้าบาทแล้วจ๊ะ ขายของก็ดอกพี่น้อง ครับ เอาเลยครับเหมาให้หน่อยสิ เหมาให้พี่บุ๋มหน่อย สิบบาทเป็นสิบห้าครับ สิบห้ากับน้ำแข็งห้าบาทหนูจะเอาอะไรอีกไหม หนูหยิบขนมอีกห้าบาทสิ เออ สวัสดีพี่น้องป้องปลาย สู่ๆทุกคน คือเงียบแถวะ มันคือเงียบแบบนี้แถววันนี้วังเวงวังเวงจังเลยขายของก็เงียบบ้านผมจะเป็นก็บ้านตัวข่อยว่าพี่น้อง น้องทำไมไม่มีข้อความขึ้นเลย สุดยอดเงียบมากเลยพี่น้อง เอาซ้ำนี่ใช่ไหมครับ ทอนห้าบาทใช่ไหม เงินทอนอยู่ไหนเหรอวะเซ็นไว้ก่อนได้ไหมเซ็นเงินทอนกันเนาะ อ่ะ เซ็นเงินทอนได้ไหม <laughs> ลูกค้าผมก็ใจดีใจดีนะน้องทีสุดหล่อ ไปหากวนของเจ้าอยู่คุ้มนี้ พี่น้องไทยบ้านดง คุ้มเป็นตังงึดกับคุ้มสามัคคีกับคุ้มเมียง เฟยเคียวกดเข้าไปดูไลฟ์สดช่อง YouTube นะต่อไปนี้จะมาเล่นช่อง YouTube แล้ว การติดตามช่อง YouTube ค่อยดีจะตายกว่าช่องเฟซพี่น้องไทยบ้านดง ช่อง Facebook ค่อยไม่มีคนดูค่อยเลย แต่เล่นยังไงถึงจะได้เงินครับพี่น้อง YouTube ช่วยบอกค่อยทีสิ <laughs> ค่อยเล่นมาสามปีห้าปีก็ยังไม่ได้เงินสักทีเลยยูทูบเบอร์เนี่ย มันเล่นยากเล่นแค้นขนาดนั้นเลยเหรอเซียนเจ้า มันจะตกไหมแล้วเนี่ยฝนอ่ะ คือแรงได้แรงดีแรงในใจใช่พี่น้องไทยบ้านดง ไปหาหลักบักพริกสมพรมากินก็นะบักพริกสมพรมีปะวะ ครัวมอนิโมครัวมอนิโม นี่พาไปบังครัวมอนิโมแบบบ้านๆตัวข่อยแล้วพี่น้อง ดังไฟดังไฟพี่น้องยืมทำคอนเทนต์จากบาทเนี่ยเยอะหลอดนี่ครัวมอนิมอแบบบ้านๆนะคะพี่น้องแบบพิธีชีวิต คนอีสานแบบบ้านเฮาหรอกค่ะ ครัวมอนิมอพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องป้องป่ายไทยบ้านดง ไปหาตัวเลขพอยี่เจยดีกว่าพอยี่เจย โอ้เก่งทว่าขี่รถเป็นเราสิครับ สุดยอดเลยพี่น้อง พอยี่เจยจะอยากถือเลขบ่ จะอยากถือเลขบ่ ซื้อตัวนี้เลย เจ้าอย่าเสียเงินให้เจ้าซื้อสองสองถ้าเจ้าอยากถือให้เจ้าซื้อเลขไอ้แก้วเด้อแต่เจย
ไม่พวกแม่นแล้ววะ
ไอ้ก็บ่แม่นคือกันกับน้องบุ๋มแล้วล่ะพอปั่นกัน
กูซื้อลอตเตอรี่สองใบแม่งเอ้ยตัวหนามันคิดไว้
เลขออกอยู่รถกับของก็ยังว่าถืออยู่ศูนย์แปดสี่พอยังคิดบอกอยู่ว่าในงวดว่าหันงวดก่อน
เออ
ถึงสี่พันผมก็บ่พากันเอา อู้ยตาเจยตาเจย
มันมันจะว่าเป็นยังไงดอกล่ะมันคนดวงบ่ดีมันบ่มามัน
กูก็คือกันกับปล่อยล่ะสิ้นมึงว่ามีวาสนา
เออมัน
มีแต่วาสนาเสียแต่เงิน
บ่เงินเด้อบ่นี่เป็นเงิน
ให้แต่จะมือลอตเตอรี่แต่รัฐบาลเนี่ยหันละเฮาอ่ะ
เออเทวดาเด้อล่ะกูซื้อสองใบว่านั่นกูว่าหามันแม่นที่บ่นั้นก็ว่าฝันคักฝันเนี่ย
<laughs>
แต่มันก็แม่นอยู่ดอกมันก็เป็นอยู่แต่ว่ากูไปซื้อบ้านเลขที่ว่ะ
บ่ได้ถือกบ่ถือกินเลยติ ถือกินเรียบเลยครับพี่น้องไทยบ้านดง ออกบ่ บ่ออกเลยแม่นบ่ <laughs>
เนี่ย
โอ้ดีคักเนาะ หวยเล่าก็ออกแต่สองแปดนั่นล่ะ หน้าเวียกบ่มีมีแต่ออกแต่สองแปดเมื่อปีเมื่อสะหวยเล่า เว้าเรื่องเลขก็เสียหาเสียสิบแล้วตัวน้ำตัวข่อยตัวข่อยว่าถึงเลขจักกะเจียพี่น้อง ป้อง ปลาย สุดยอดครับพี่น้องแปดนาทีแล้วเหลืออีกเสียสองนาทีพอสิไปหาเห็ดเวียกหนึ่งเขาเป้าไฟแล้ว คุณแม่เขียว กินข้าวแรงน้ำแน่เด้อมือนี้อ่ะเจ็ดเปียเด้อเด้อ เจ็ดเปียเด้อเด้อกินอ่ะว่ากินหลายดอก <laughs> ว่ากินหลายดอกพี่น้องพี่น้องเคยเห็นรถโรงเรียนมาพี่น้องโรงเรียนโรงเรียนบ้านตุข่อยเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง <laughs> รถโรงเรียนบ้านพวกเจ้าเป็นคือรถโรงเรียนบ้านตุข่อยบ่พี่น้องรถโรงโรงเรียนนี้ไม่มีแอร์นะพี่น้องแอร์ธรรมชาติจ้าพี่น้องเย็นสบาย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 แต่เวลาฝนตก เวลาฝนตกเพิ่นก็สิเอาผักล่มลงนะพี่น้องไทยบ้านดง สำหรับบ้านตุข่อยก็สิเป็นแบบนี้แหละรถโรงเรียนนะครับพี่น้อง แล้วนี่ค่าค่ารถโรงเรียนมือเดือนหนึ่งดีเดือนละจักร้อยพี่น้องบ้านตุข่อยหกร้อย ที่จากบ้านดงซิตี้ไปถึงอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดเอาเจ็ดร้อย บ้านพวกเจ้าค่ารถไปโรงเรียนลูกแต่ละมือแต่ละเดือนนี่จักบาทพี่น้อง ซ้ำซ้ำกันกับบ้านตุข่อยบ่พี่น้อง แต่ซ้ำนี่ตุข่อยก็ว่าถือเราด้วยเจ็ดร้อยนี่ สมัยตุข่อยสองร้อยห้าสิบตาเสริมไทย สุดยอดเลยจ้าอีกครึ่งชั่วโมงจะจบภารกิจแล้ว สิบนาที หาคนเบิ่งไลก็หาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดเลยจ้ามีการ สุดยอดเลยพี่น้องจะใกล้จะจบแล้วนะครับพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ช่องน้องบุ๋ม Channel นะคะพี่น้องไทยบ้านดุง พ่อใหญ่คิดไปใส่ว่ามือนี้คือว่าเห็นพ่อใหญ่คิดเลย พ่อใหญ่คิดไปใส่ว่าแม่ใหญ่เขียวหมอ ตาคิดก็ไม่เห็นเลย